เอาละครับทุกคนมาต่อกันกับเกม Raft กับพวกเราอีกแล้วตอนนี้ไอโอนมาแล้วนะ ตอนแรกรอมันอยู่ เราไปเดินเล่นกันมาละนิดหน่อย ยังงงๆอยู่เลยตอนนี้ไอโอนมาละเดี๋ยวให้มันจัดการให้
แนว
มา
ไป
แขกรับเชิญพิเศษมาแล้วอันนี้ทำอะไรได้วะ
ผมรู้ละ ตามผมมาครับทุกคนตามผมมาครับ
เอาให้แน่นะ
ผมไป survey มานิดนึงแล้วครับ เราต้องเอากล่องนี้ปีนขึ้นข้างบนนะครับ เราต้องปีนขึ้น
เยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะพี่หิ้วมา เราต้องปีนขึ้นตรงนี้ครับ
เฮ้ยเจอสายไฟว่ะ
อืม
พี่โอนวางเดี๋ยวผมขึ้นก่อน ขึ้นไม่ได้ว่ะ ต้องเอาอีกอันหนึ่งอ่ะพี่ นี่พี่เราต้องหากล่องมาต่อตรงนี้อีก
ไหนโยงจากไหนโยงจากเครื่องข้างล่างเหรอ
ยังจดเครื่องข้างล่างมาแล้วใช่ปะมาใส่ตรงนี้ใช่ปะใส่ข้างบนนี้
ตรงนั้น ตรงนั้นวนจากเครื่องมาข้างบนนี้
ใช่อันนั้นคือเครื่องจุดไฟฟ้า แล้วเราก็ต้องเอากล่องมาต่อตรงนี้ด้วย
เฮ้ยมันเอาจากเสานี้ไปได้นี่นะ
ใช่ต้องเอาจากเสานู้นมาฝั่งนี้ไง
บนหลังคานู้นเหรอยอดนู้นเหรอ
ใช่ และกล่องมันหายไปไหนหมด
ก็นี่ไงเองเอามาต่อเนี่ย
เออนะไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะ
งั้นให้พี่อ่ะให้โอนมาถือสายไฟแล้วกันนะ
นี่กล่องอยู่ข้างหลังพี่มาช่วยเอากล่องข้างหลังหน่อยพี่โอนทางนี้
ไม่ ไม่ก็ให้ใครถือสายไฟไปคนหนึ่งเลยไหม
ได้หมด
อ่ะ งั้นผมถือไปแล้วกัน ทุกคน เพราะว่างานแบกหามให้โอนทำ
อ่ะ เออมันต้องเป็นกรรมกรนะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วยัดยัดดิ อีกกล่องนั้นเนี่ยทำไมไม่สูงขึ้นเลยวะ
ต้องอีกกล่องหนึ่งครับทุกคน
สูงแล้วเหรอ
อีกเหรอ
เออขึ้นได้ละ
โอเคแล้วก็โยงตรงนี้ ขึ้นทางนี้ครับ ลงมาเอาสายไฟมายัง
นี่ไงมาแล้ว
แป๊บนึงกล่องอยู่ข้างหลังนี้เยอะแยะ ขึ้นดิกระโดดดิ โยงมายังโยงได้ยัง
โยงแล้ว
โยงแล้วใช่ไหม
แล้วก็ต้องเอาจากนี้ ไปนู่น
เอาสายไฟยัง เอาสายไฟมายัง
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว กำลังเดินไป
พี่โอนขึ้นอย่างนี้นะ
เราต้องขึ้นตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้พี่มาขึ้นตรงนี้
โอเค อ๋ออันนี้ปั๊มน้ำติดแล้ว
โอเค ปั๊มน้ำเราดูน้ำเนี่ยเราต้องต่อน้ำเนี่ยต่อน้ำที่รั่ว
โอ้โห
อ้าวไอ้เหี้ย
มาไหน
ไง
เออ
ต่อไปยังเออนี่ไงบุ๊บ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 ไปละบุ๊บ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 
นี่ไปตามไป
อันนี้ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ละโอเค
เออ
เรียบร้อย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ถูกปะ
บึ๊บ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 มานี่ แทงน้ำแล้ว
ได้แล้ว use three part โอเค เฮ้ยมีจรวดด้วยเฮ้ยเจอบูปิน รีบเลย ไป
โอ้โหไอ้เชี่ยยากจัด
เนี่ยกดอะไรอ่ะ
โอ้โห ไอโอนี่มันไม่ใช่ปลากลัวธรรมดาแล้วนะ
กด ทำไมอ่ะ ตรงนี้ดูหัวดีๆกระโดดมาเลย โดดมา โดดมาเลยโดดมาเลย <laughs> เออดึงแล้ว นี่เราเก็บค้อนตรงนี้พี่ผมเก็บค้อนตรงนี้มา แล้วก็มาซ่อมลิฟต์ตรงนี้ไม่ใช่ด้วย เก็บค้อนมาแล้วทำอะไรต่อวะ
อ่ะกด E ขึ้นเลย ผมคิดว่ามันน่าจะพังกลางทาง
กดลิฟต์ กดลิฟต์ไม่ได้พี่ มันไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วเหรอ
หาฟันเฟืองแล้วเปล่าต้องหาฟันเฟือง
นี่ไงมึงเลยไปอ่ะ
แล้วผมเห็นแล้วประตูอะแต่ไม่ได้
มึงพา มึงพากูเลยไปอ่ะ
มา
ต้องเอาไปกี่อันเนี่ยฟันเฟืองเนี่ย
เดี๋ยวมันให้เล่นเกมชั่งน้ำหนักเหรอ
แล้วผมเอานี่มีสอง ผมเอาสี่ออก
ขาดนิดนึง เลย
ขาดหนึ่งขาดอีกหนึ่งเอาสามใส่ดิ แล้วก็
ไม่ได้ใหญ่เกิน
เอาสองออก
สองออกใส่หนึ่งปะ
สองออกใส่หนึ่ง
ออกชิบหายละ
อ้าวไอ้เหี้ยหายหมด
เออได้แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
เออนี่
ชิบหายละ
ได้แล้ว
ไงได้ละ
ได้ปะเฮ้ยสวยสวยสวย
กูต้องถือไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ถือมาตรงนี้
นี่นี่
อ๋อไอ้ตรงนี้ที่เรากระโดดอะเหรอ
ไม่ใช่วะ
ไม่ใช่
บ้านนี้ต้องการอะไรพี่ลองอ่านดิ door is locking
สุดท้าย เราก็ต้องไปที่กระโดดเหมือนเดิมอะ
door is locking key อะไรสักอย่าง
นี่ไงมันลงข้างล่างได้เนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไงกระโดดลงไปนี้ปะวะ
พี่จะกระโดดไปยังไงอ่ะ
เนี่ย
ไม่พี่ ใช่พี่ถือไปได้แต่พี่จะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นยังไงอ่ะ
มานี่ก็เดินลงไม้ชิ้นใหญ่ไปได้ปะ
ไป
เออนี่ไงไอ้นี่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 เครื่องส่งของไง
อ๋อเออเครื่องส่งของเออใช่ แล้วก็เราก็ส่งของไป
ไป
โอเคแล้วก็กระโดดใหม่อีกรอบ
ระวังนะระเบิดนะ
เฮ้ยบอสปะเนี่ย
เอ้ยจะต้องขึ้นไปหามันเราต้องขึ้นไปหามันเนี่ย เอากล่องต่อขึ้นไปหามัน
ขึ้นไม่ได้ต้องเอากล่อง
ตรงนี้เปล่า
โอ้ยเฮียกูนึกว่าเดินได้เป็นผ้า
ไป
อีกบล็อกหนึ่ง
เสียบมัน
อีกบล็อกหนึ่งอีกบล็อกหนึ่ง
ไป เอ้าไอ้เหี้ย ไป
มันหายไปแล้ว
เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย แล้วกูไปไงเนี่ย
ไม่มึงอันนี้ปลดล็อกตัวละครมั้ยเนี่ย
ใช่แต่ผมได้บูปินด้วยพี่ได้บูปินกับกุญแจให้ผมเก็บเลยไหมหรือรอพี่แบบ
เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยมีหมูป่าวะเอ้ยไม่ใช่หมาป่า
อ๋อ ไอ้เหี้ยห้องทดลอง
หมาบ้า
เฮ้ย
ต้องหากุญแจ ทางนู้นต้องมาทางนู้น
ต้องลง ยังไงก็ต้องลง มาเลย
ลงว่ะ
เฮ้ย boss fight ปะเนี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ไฮยีน่าปะ
อุ้ยโดนคาบโดนคาบช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้เชี่ย เอ้ยขี้เลือนขี้เลือน
มันคาบผมมันคาบผม
เลือนจัดเอ้ยเลือนจัดเลือนจัดต้องขึ้นกล่องต้องขึ้นกล่องตายตาย
เฮ้ย คือ
โดน อุ้ยไอ้เหี้ยมันคาบกูเอ้ย
คาบ มันคาบ
ตายเหี้ยมาดิ เฮ้ยดูดิหมาเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ boss fight แล้วนะ นั่นไง โอ้โห
เฮ้ยหมาเกิด
เฮ้ย
ไปยังไงหน้า
เฮ้ยกูโดนกูโดน
เฮ้ย
โดนชิบหายช่วยกูด้วย
พี่ล็อก
เฮ้ยเฮ้ย
ผมช่วยอยู่
หมาคาบ
พี่ล็อก
หมาคาบกูไอ้เหี้ย
ไอ้จะโดนคาบสามคนนี้ทำไงวะ
กดเป็กมาดิพี่ล็อกอยู่ไหนอะ
นี่อยู่บนกล่อง
ไหนวะผมเห็นพี่อยู่ใต้ดิน
ตายตายหมดตายหมดตายหมด
นี่ไงอยู่บนกล่องเนี่ย ไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ย
แล้วไอ้ตัวปลามันอยู่ไหนเนี่ย
นู่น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 ข้างบนนู่น
ยิงได้ปะเนี่ย เฮ้ยโดนโดนโดนเอ้าไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเลย
ธนูก็จะพัง ก๊อฟขอธนูอันนะ ไอ้ไม่ต้องรูทของก่อนเหรอ
ทำไมพี่ทำไมพวกพี่ไม่เอาขวดน้ำให้ผมอะ
นั่นดิ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยไอโอนนั่นนั่นนั่นดูดิ เฮ้ยไอโอนกูล่วง มันจะเล่นกูแล้วเนี่ยกูล่วงมาเนี่ย
ผมจะเผายังไงให้มันพอ
ไอ้เหี้ยหมาหมายักษ์หมายักษ์วัยรุ่นหมายักษ์หมายักษ์พี่ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยกูว่ามันติดพิษด้วยอะทำไงอะ
มันกัดไม่โดนกัดไม่โดนยิงได้
ไอ้เหี้ยนั่นมัน
เฮ้ยยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย
ทำไงวะ
พี่ ธนูมันเด้งอ่ะ
เออ
อ๋อมันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ตอนนั้นอุ้ย
เออมึงอย่าไปเหยียบพิษดิ
อุ้ยโอ้โหแม่งยิงไม่ได้ ไอ้ยตอนนี้ยิงได้ตอนนี้ยิงได้ เฮ้ย
เฮ้ยโอน เชี่ยมันกายาเหล็กว่ะโอน
พี่ก็ออกมาดีพี่ไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
เชี่ยมันกายาเหล็กไอ้โอน
เออ
กูรู้ละตอนที่มันเคลือบพิษยิงไม่เข้า
ใช่ใช่ตอนที่มันพ่นพิษแล้วมันจะยิงไม่เข้า ไอ้เหี้ยถ้าเตรียมลูกธนูมาไม่เยอะนี่เรียบร้อยนะ
กูอะไม่มีธนูกูพัง
ออกมาพี่ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยกูไม่รอดหรอก เฮ้ยต้อง3 คนว่ะเนาะ
พี่เหยียบหัวผมดิพี่เหยียบหัวผมมายืนอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย เหยียบหัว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  ขึ้นไป โอ้ย
ขึ้นไม่ขึ้น จะตาย เอาละครับทุกคนหลังจากที่ไอโอนมันฆ่าหมาพิษอะ สำเร็จแล้ว แล้วก็ไป กำจัดไอ้เจ้าของหมานะ เราก็จะได้กุญแจมาเปิดห้องเนี้ย หมาตัวที่อยู่ชั้นบนอะที่มันเป็นบอสอะ ที่มันติดพิษได้อะ พอเราได้กุญแจมาเราก็มาเปิดละ โอนมาใกล้ๆ ไขกุญแจ
โอ้พี่หัวหมาหายเหี้ยเอ้ย
มึงก็ใส่อยู่บนหัวไม่เหรอ
ไม่หัวหมามันเรืองแสงอ่ะ
หัว บอสอะจบแล้ว
เออ โอ้มีครั้งเดียวด้วยเสกได้ปะ
จบแล้วโอนไม่ต้องละไม่ได้ใส่ละ
โอ้โห
อันนี้อ่ะก๊อปพากเอ๊ะ
อ่า ผมได้อยู่ในเมืองนี้เนิ่นนาน
<laughs>
อยู่กับเจ๊เจ๊ป้าป้าผิวสีดำๆโดนไอ้นั่นแบบนี้
ไอ้เหี้ย
นี่ไงไอคนนี้ป่ะที่มันเลี้ยงหมานี่ไง
เอาหมามาเลี้ยงในเมืองแล้วกัดคนติดเชื้อเป็นซอมบี้ตายห่ากันหมด
มัวจัด
นี่ทุกคนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ใช่ชาวเลเพราะไอ้กี้เอาลูกขี้เลียนมานี่
ไอ ผู้รอดชีวิต จากน้ำท่วมอะนะ
ใช่ เพราะเหมือนไอ้นายพลอะไรสักอย่างอ่ะมันเอาหมามาปล่อยไง
จบแล้วมั้ง มันเอาหมามาขู่ก็คือเอาหมามาเป็นกำลังในการข่มขู่ชาวเมืองใช่ไหม
ใช่
คนก็กลัวมัน
ใส่จะเต็มยศเลย
เมื่อกี้ พอดีผมตายแล้วก็ รอไอ้ก๊อฟแล้วพอดีไอโอนมันฆ่าหมา
อ่ะ
ตายซะก่อน
คุยกับคนได้ด้วย
ก็เลยข้ามตรงนั้นไปเลยคุณผู้ชมก็เลยแบบ ไม่ต้องกลับไปละก็เลยเก็บกุญแจแล้วก็มาเปิดห้องนี้เลย ก็คืออันนี้ก็คือยูโทเปีย
โอเคจบเนื้อเรื่อง
เฮ้ยจบละ
จบเนื้อเรื่อง เฮ้ยโอนของเต็มเลยดูดิ
เออว่ะเฮ้ยไม่จำกัดเลยปะเนี่ย โหเอาดี
ก็คือพวกเราก็ต้องอาศัยอยู่ที่นี่กันเนาะ หลังจาก
ไม่เราต้องลอยแพไปต่อ
เล่ร่อนมา
ไป let's go bro เอ้าเชี่ย
ไปไหนอะ
ไม่รู้อะโอ้โหหัวหมาหายไปเลื่อน
เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องจบแล้ว
อ่ะปิดคลิปดีกว่า เอาละครับทุกคนสำหรับเกม Raft ของเราก็ได้จบในเรื่องแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรที่พวกเราจะไปเล่นกันคอยติดตามแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ
คลิปนี้มั่วมาก